โอเคค่ะ สัปดาห์ที่2ของเรามาแล้วนะคะ มาดูกันว่า quest รอบนี้ จะทำลงเหมือนรอบที่แล้วหรือเปล่า แล้วก็มีอะไรเปลี่ยนแปลงนิดนึงนะคะ นี่ ตรงนี้คือทำห้องให้น้องแล้วเรียบร้อยนะคะ ทำห้องให้น้องแตงไทยแล้ว เรียบร้อย แบบ น่ารัก มากๆเลย นี่ พร้อมห้องนอนห้องน้ำในตัว นี่มีห้องแต่งตัวให้น้องด้วยนะคะ ตอนแรกแบบ ไม่รู้จะทำเป็นห้องอะไรดีก็เลยแบบทำเป็นห้องแต่งตัวให้น้องแล้วกัน
Uh-huh.
quest แรกบอกว่าให้ซื้อกล้องถ่ายรูปแล้วก็ถ่ายรูป เราใช้กล้องแบบของในเกมแล้วกัน เพราะว่ากล้องของมอนไม่รู้นะคะว่าจะใช้ได้หรือเปล่า
Ah, Darbo.
โอเค ก็ มาคุยกับน้อง เดี๋ยวเราลาก น้อง ตุ๊กตาไปไว้ในห้องน้องดีกว่า นี่มีหมดเลยนะคะ อัพเอาแคมเมล่า มาเร็วแตงไทย
Oh, Lunubalo. Heave a bow.
เสร็จไปหนึ่ง
Ah.
ก็อีกหนึ่งนะคะ นี่ถ่ายรูปเพื่อนในจินตนาการ เป็นแนวนี้แล้วกันจะได้เห็นน้องแบบ เสร็จแล้วก็ pick up by a model อาจจะให้ซื้อนะคะเราขอดูก่อนนะ นี่ไง น่าจะต้องมารับอันนี้ก่อน นี่ รับของก่อนนะคะ เรียบร้อย รับกรอบรูปก่อน เอ้ย นี่ไง โอเค เราเลือกได้นะคะ เลือกไปที่อะไรนะเมื่อกี้ พิเศษแล้วก็รางวัล โอเค เราเป็นแนวตั้งมา เรียบร้อยนะคะ เราซื้อนี้มาแล้ว ก็น่าจะให้เอารูปไปใส่ใช่ไหม นี่ไง แล้วก็เอารูปไปใส่ นี่ เรียบร้อยนะคะ เสร็จแล้ว นำเข้าช่องเก็บของไหม Pick up จริงด้วยเอาน้องให้ของแล้วก็ ไปที่สวน คือโดดเรียนเพื่อภารกิจเลยนะเนี่ย โอเค เราจะไปสวนกันนะคะ Go to ไปคนเดียว นี่มีส่วนของภาคนี่อยู่นะคะ เป็นสวนเล็กๆ
Choba.
ให้ถ่ายรูปเหรอ ถ่ายรูปกับน้องตุ๊กตาที่สวน โอ้โห
Aw.
มีคุณลุงคุณป้ามาสวีทกัน
Bonnie.
อ๋อ นี่ไง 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 ต้องมาคลิกที่ตัวน้องนะคะ
Oh.
ชอบการถ่ายรูปมากกว่า คือน้องมันไม่เห็นเพื่อนหนู เพื่อนในจินตนาการเลยลูก มีรูปอื่นให้เห็นไหม เอ้ย เนี่ยน่ารัก อันนี้เห็นนิดนึง อ่ะ
Ciao.
โอเค
Voice
เวต่อไปเลยนะคะ
Henbe, Henbe. Oripe.
เขาบอกให้เรา pick up อีกแล้ว ก็คือเอาน้องเข้ากระเป๋า เดินทางไปที่ โอ้โห
Monzo.
น่าจะเมืองนี้ปะ นี่ไง ใช่จริงด้วย แสดงว่าน่าจะให้มาทำอะไรเกี่ยวกับต้นในนี่หรือเปล่า ต้นไม้ โอเค เรามาถึงแล้ว มองต้นไม้ เรามองต้นไม้6ครั้ง
Ah. Oh. Huh? Huh.
ต้องคลิกอะไรสำรวจเหรอ อ่ะ ตามเสียงนะคะ ใช่ สวนกระแสน้ำ ตามกระแสน้ำ พาคุณหมอเข้าไป เรียกคุณหมอ พาคุณหมอเข้าไป อ๋อ ต้องกดอันนี้ถึงจะผ่าน แล้วก็โอเค ติ๊กสำรวจนะคะ เข้าไปเฉยๆไม่ได้ โอเค มาถึงแล้ว เล่นกับน้องที่สวนนี้ เอ้า เราเอาออกมาไม่ได้หรอ นี่ไง วางบนพื้นสิ นี่ ก็เล่นด้วยกัน
Oh, Ifta Varu. Oh, ha, mwah. <laughs> Shunoski Baslofa. Yipsy. <laughs> Bareen. <laughs>
หากบ ให้จับในบ่อใช่ไหม อันนี้ จับกบในบ่อ
Oh.
ให้จับกบในบ่อ โอเค เข้าใจแล้วค่ะ ให้ถ่ายรูป ถ่ายรูปน้องที่นี่ บางทีก็เริ่มหลอนๆนะ <laughs> คุยกับตุ๊กตา
Check Almazo. <laughs> Boy.
แล้วกลับบ้านนะคะ
<sighs>
กอดหน่อย กอดน้องหน่อย
Yo, Shabu! Mwah! <laughs>
ลอย นำเข้าช่องเก็บของ ไป แล้วเราก็กลับบ้านกัน โอเค เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ
Oh.
กอดน้องหมาหน่อย กอดถั่วงอกหน่อย
Oh, dang!
ให้หนมถั่วงอกด้วย
Markel. <laughs>
ให้หนมให้หนมหน่อย
Wanush.
โอเค เสร็จแล้วไหมเอ่ย ภารกิจ มีอีกหรือเปล่า โอเค ได้เสื้อใหม่นะคะ ก็ได้หมอน ในโหมดสร้างซิม ขอเช็คก่อนนะคะ quest ในอนาคต โอเค โอเค ที่มีอยู่ หมดแล้วค่ะ quest เราหมดแหละ โอเคค่ะ ก็เสร็จแล้วนะคะสำหรับ quest ในสัปดาห์ที่2 โอ้ย สัปดาห์หน้าเจอกันครับ บ๊ายบาย